โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์แมป Grow a Garden นะครับผมวันนี้ก็ run สคริปต์ได้เลยนะครับฟาร์มผมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะผมไม่ได้เล่นแบบนี้เป็นหลักนะครับผมแค่เล่นแบบทำคลิปเฉยๆอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น auto ปลูกพืชนะครับถ้าเรามีพืชในตัวแบบเมล็ดพืชในตัวแบบเนี้ยแล้วก็เปิดได้เลยมันก็จะปลูกให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็น auto เก็บผลนะครับถ้าเลือกทั้งหมดมันก็จะแบบเก็บให้ทุกผลเลยนะครับที่เราต้องการจะระบุก็ได้นะครับแบบว่าอยากเก็บนี้อยากปล่อยให้มันแบบมีติดน้ำแข็งติดนั่นติดนี่ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณส่วนนี้จะเป็น auto ขายนะครับนี่ถ้าครบจำนวนมันก็จะขายให้เลยนะผมเอาเป็น20แล้วกันโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ auto ซื้อเมล็ดนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับซื้อเกียร์ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับแต่เมล็ดจะอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถเลือกได้ผมจะไม่เลือกผมจะซื้อทั้งหมดที่มันมีในสต็อกเลยถ้าสต็อกมามันก็จะซื้อให้เลยนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าคุณผู้ชมอยากใช้ไหนก็ไปลองใช้เองดูได้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับผมลิงก์ตัวรันแล้วก็ลิงก์สคริปต์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับใครที่ไม่รู้ว่าดาวน์โหลดยังไงก็สามารถดูคลิปสอนดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไปแล้วครับ